สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ งวดนี้ก็มาเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากงวดที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเมื่อวานนี้นะครับ ก็แม่เลขที่ เข้าเราก็ไม่ได้เน้นเนาะ เอ่อคุณยายทองเย้ยแล้วก็เจ๊ฮิงนะครับ แต่เจ๊ฮิงมาฝันอีกห้าห้าศูนย์เก้านะครับลาวพัฒนาออกห้าศูนย์หกนะครับก็ถือว่ากลับหัวเนาะ ก็ ทะเบียนรถแอดก็มาสองงวดติดเหมือนกันนะครับเราไม่มีดวงจริงๆนะครับ ก็ วันนี้ตามน้องแอนนะครับหลังจากงวดที่แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ปรากฏว่างวดนี้งวดที่แล้วตัวเลขอยู่ที่บ้าน น้องแอนทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับเพราะว่า กฐินก็ใกล้เข้ามานะครับเราก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ารอไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเร่งนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คุณยายก็ฝันด้วยนะครับน้องแอนก็ ประสบอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าฝันว่ายังไงครับ สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่อยากพูดถึงเนาะ
ไม่อยากพูดถึง
โอ้มัวแต่ยุ่งเนาะน้องแอนเป็นไรฮะเกิด
ฟาดเคราะห์ไปค่ะ
โอ
รถแฟนอุบัติเหตุชนเสาป้าย
้ ชนเลยเหรอ
ชนเลยค่ะ เรียบร้อยเลยรถ
อืม แล้วมาทะเบียนสามตัว
แปดเก้าเจ็ด
อ๋อแปดเก้าเจ็ดโอก็ถือกลับเล่นเนาะ
มา
ก็ถือว่าเข้าเนาะเก้าเจ็ดแปดเนาะเก้าแปดเจ็ด
ใช่ ถ้าหกกลับก็ได้
อ๋อ อืม
นั่นแหละ
วันนี้ได้ข่าวว่าฝันต่องวดเลยหลัง
ฝันเมื่อคืน
หลังจากงวดนู้นเลขน้องแอนน่ะ
ไปออกคากสสี่เจ็ดแล้วก็ออก
โอ้ สี่เจ็ดล่างตรงๆเนาะ
ใช่แล้วก็ออกอายุยายทองเย้ยเจ็ดแปดออมสิน
อ๋อแต่ว่า หมายหมายถึงว่างวดก่อนนู้นน่ะมันมันมันหนึ่งศูนย์หกใช่ไหมแล้วมันออกศูนย์เก้าศูนย์กับล่างสี่เจ็ดเนาะถ้าจำไม่ผิดแล้วทำให้แบบว่าโหมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ
ใช่ เข้า
เออ แล้วยังไงงวดนี้ฝันอะไรทำไมมาต้นงวดเลย
แบบนี้แหละ
เออ
ฝันฝันฝันได้แต่ แต่เราประสบอุบัติเหตุก่อนก็เลยแบบยุ่งกับเรื่องนี้เนาะเราก็ก็เลยไม่ได้อะไร
อืมอืม
แต่เมื่อคืนนะฝัน
อืม
ฝันฝันฝันเห็นช้าง
อืม
แต่ช้างพี่น้องนะคิดว่าเลขพี่น้องมางวดนี้
ช้างพี่น้องไงไหมช้างสองเชือก
สองเชือกช้างช้างน้องกับช้างพี่
อ๋อ อ่า
แต่ช้างที่มานั่นน่ะมีมีชายชุดชุดขาวมาแต่มี
เคลา
มีเขา งอกงอกสีขาวอะ
อ่า
ประมาณเนี้ย เออเหมือนเหมือนคนถือศีล
อืม
ถ้าเป็นในหนังก็เหมือนฤาษีเลยเนาะ
อ๋อแต่ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาวจูงช้างพี่มาแต่ช้างน้องอะ ไม่ได้จูงเขาวิ่งตามช้างพี่มา
อืม
เออทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ฟาดเคราะห์ไป
อ่า
เดี๋ยวให้ไปอีกนะ
อืม
เผื่อเผื่อจะได้แบบ เออชีวิตมันดีขึ้นกว่านี้เขาพูดอย่างนี้แล้วเขาก็โยนกระดาษกับตัวเลขมาให้ตัวเลขเขียนในกระดาษนั่นแหละ
อ๋อ อืม
แต่มันเป็นเลขสามตัวสองสองอย่างนะ
ไม่คือเขาไอตอนที่เขาโยนนี่เขาเขานั่งบนช้างอยู่ใช่ไหม
เขายืนจูงช้างมาเขาเดินเดินเดินแล้วยืนอยู่แล้วก็มาพูดกับหนู
อ๋อเดินและจูง อ๋อ
หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมฝันเห็นช้างอีกแล้ว
อ่า
เออเพราะงวดที่แล้วหนูก็ฝันเห็นช้าง
อืม
ใช่ทีนี้ทีนี้เขาก็โยนกระดาษมาก็เห็นเลขในกระดาษนั่นแหละไม่ต้องถามหรอกว่าสีแดงหรือสีอะไรก็เห็นเป็นตัวเลขอ่ะ
อืม อ่า
เออ เขาโยนมาให้เป็นเลข เอ่อ ใบแรกอ่ะ
อืม
ไม่สีบรรทัดแรกเพราะว่ามันอย่างนี้เออเออเออสองชุดบรรทัดแรกเขาให้ห้าหกสาม
อ๋อสองตัวใช่ไหมสองชุด อืม
เออและบรรทัดล่างเขาให้
อืม
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
ใช่
กับห้าหกสาม
ใช่ แต่หนูมาคิดว่าน้องมันวิ่งมาก่อนเนาะวิ่งมาหาเราก่อนมันจะแปดหกเจ็ดบ้อ
อืม หมายถึงยังไงช้างตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กวิ่งมาเอากล้วยมาให้ใส่ในมือ
อ๋อ อืม
อืมแล้วก็ เขาเรียกเขาเรียกยังไงดีฮะ
อะไรฮะ
ผู้ชายชุดขาวนะ
ไม่รู้จะเป็นปู่เป็นอะไรเนาะเรียกเรียกปู่ไว้ก่อน
เป็นปู่หรือเปล่าเรียกปู่ไว้ก่อนเนาะ
ก็มีหนวดเคราเนาะ
ใช่มีหนวดเขาถือศีลเขาก็โยนเลขมาให้เขาว่าอ่ะเขาว่าเอาไปฟาดเคราะห์ไปเนาะเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเขาเห็นเราทุกอย่างเลยเนาะ
เนาะ
ใช่
อ๋อ
อืมมันก็ฝันแค่นี้แหละ
แต่ไม่ได้บอกว่าหวยอะไร
ไม่ได้บอกว่าหวยอะไรแต่แต่หนูอ่ะหนูคิดว่างวดเนี้ยรัฐบาลน่าจะพี่น้องอีก
อืม อืม
ใช่ เลขพี่น้อง
เนาะอืมไม่แน่อาจจะใกล้ๆเคียงกันเนาะ
อือฮึ
อืม ก็แค่นี้เนาะ
แค่นี้ค่ะไม่ได้เยอะอะไร
แม่ เออเนาะ ก็ถือว่าฝันประเดิมฝันแรกของงวดนี้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่เบสแอดบอกเนาะรอไม่ได้เนาะกฐินกฐินใกล้แล้ว
ใช่ถ้า ถ้ายังไงก็อาจจะรอไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งเผื่อเผื่อจะยังไงเนาะ
ย้ำเนาะ อ๋อค่อยมาย้ำอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอนนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่ยังร่วมบุญกฐินด้วยกันตลอดมานะครับทั้งท่านที่โชคดีหรือว่ายังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ฝันของน้องแอนนะครับ หลังจากที่ฟาดเคราะห์แล้วนะครับมาดูและเลขทะเบียนรถก็มาเต็มๆนะครับ มาดูกันว่างวดนี้นะครับ
ปู่จะเห็นใจไหมเนาะ
คือเออจะมีโชคหรือเปล่านะครับแต่ที่สำคัญนะต้องดูนะครับว่าจะมา รัฐบาลหรือจะไปออมสินเนาะ
ใช่
เออ
ระวังออมสินให้ดีค่ะ
อ่า เออ เอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องแอนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ